กล่าวถวายสังฆทาน ทีนี้ ทานได้อะไรโยม ทานจะได้ความร่ำรวย ใครอยากรวย ก็ให้สละทาน แต่บางที ห่วงแต่ความร่ำรวย ทีนี้ห่วง แต่ไม่เสร็จสักที คือรวยไม่เสร็จ สังเกตไหมพอให้ทานใส่บาตรแล้ว ถวายต้นผ้าป่าถวายจีวรถวาย เทียน ตอนนี้ถวายความสงบ นะใครมีความสงบ ถวายพระหน่อยถวายความสงบ ทีนี้ไม่งั้น เวลาไปข้างหน้าเวลาร่ำรวย รวยแล้วมีแต่ความวุ่นวาย รวยแล้วลูกทะเลาะกันผัวทะเลาะกัน แบ่งมรดกกันก็ไม่จบ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาทำความร่ำรวย เราไม่ทำแบบสงบ เวลาติด ความสงบมาด้วยความไม่สงบก็มาด้วย เห็นไหมวันนี้ กินอิ่มแล้วแทนที่จะสบายสบาย นี่เรากำลังจะทำแบบรวยเห็นไหมบางคนก็กว่าจะรวยได้โอ้ยังติดไม่เสร็จเลยต้นผ้าป่ายังจดไม่เสร็จ แต่ถ้าคนฉลาด รู้ว่าเรามาทำ เราอยากได้ดีตรงไหนเรารู้ พอทำเสร็จปุ๊บมานั่งรอสงบ การข้างหน้า บางคนเห็นไหมกว่าจะรวย70 80มาดูหมอ กลางมืออาจารย์ดิฉันจะรวยไหมบอกโอ้ยายมารวยตอน70 80นั้นไม่สายไปหรือ เห็นไหม ก็คงเหมือนพวกเราเนี่ยกว่าจะติดต้นผ้าป่าได้โอ้จนเขากลับไปหมดแล้วอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดบางคนมาถึงทำตั้งเรียบร้อยแล้วก็มานั่งเฉย เหมือนอะไรรู้ไหม เกิดมาปุ๊บ พอปฏิสนธิเข้าท้องกันนะแม่ถึงจนๆก็ร่ำรวย แม่มีความสุขตระกูล ทำอะไรก็ดีทำอะไรก็ มีศีลมีธรรมเป็นเงินเป็นทอง มีความสำเร็จเกิดขึ้น มีโชควาสนาเกิดขึ้น แค่ เข้ามาในท้องนะจะเกิดเอาบุญมาด้วย เอาบุญอย่างพวกเราทำ คือบุญแบบไหน บุญแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วสงบ ทีนี้ตั้งใจฟัง ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จอยู่ดีเห็นไหม คือจะรวยแต่รวยช้าอยู่เขาเสร็จกันไปหมดแล้วจะไปรวยตอน70ก็ได้เนาะถึงยังไงก็รวยอยู่ แต่ถ้าเกิดว่า รู้จักวิธี มาปั๊บ วันนี้เขาทำอะไรเนาะ รีบทำ ตอนนี้ พระฉันอยู่ต้องการความสงบ แต่ครั้นี้เชื่อไหมคนจะ อดทนไม่ได้ สวดก็ยากยาก สวดก็ไม่รู้เรื่อง แต่มันวัดตรงไหนที่จะบอกว่ามีวัดมีวาวัดตรงไหนรู้ไหม มันยากก็จะทำ ไหนใครสวดถูกฉันก็ขอสวดกับเขาด้วยอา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 อีอีอูอูฉันก็ไปด้วย แต่บางคน ไม่เอานะ พูดหัวเราะ สวดก็ไม่เป็นไปนั่งคุยกันเฉย ไปหาข้าวของกิน ไปจัดข้าวจัดของ จริงอยู่นะเป็นบุญเพราะมางานบุญ แต่บุญมันเป็นคนละตอน ตอนเขาจะนอนแต่จะไปกิน ตอนเขาจะกินแต่เราไปนอนมันผิด มันไม่พร้อมเพรียงกัน อย่างตอนนี้ เห็นไหมถ้าเราสงบ เด็ก ก็ยังสงบด้วยฝรั่ง เขารอเราสงบ เขายกให้ Damen แล้วก็ Herren ทีหลัง แต่ Damen ยังจุกจุกจิกจิกเห็นไหม lady มาก่อน เขาให้ lady first แต่ lady คุยก่อน เห็นไหม gentleman ก็เลย ต้องไปหาคุยกันมั่ง แต่ตะกี้เห็นไหมพอเราทำเป็นตัวอย่าง ไหนลองสงบให้เขาดูสิ เขาก็กำลังคุยกันเพลินๆพอเห็นเราเงียบปุ๊บ ผิดหูผิดตาแล้ว เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น เรามีคนนำแล้วบอกเอาละนะ ตั้งใจนะโมใจไปถึงพระพุทธเจ้า ตัสสะแปลว่าไปถึง ทีนี้เนี่ย ท่านผู้พ้นทุกข์สิ้นกิเลสแล้ว เราเอาใจถึงผู้อย่างนั้น ถึงท่านผู้ประเสริฐ ขอบุญขอบารมี เราอยากทำตามท่านเห็นไหมอย่างสวดมนต์ จนสวดสุดท้าย สวดกระท่อนกระแท่นมาสุดท้ายอะไรรู้ไหม กายสุขังจิตติสุขังอรหันตุยะธาอรหัง แปลว่าอะไรกายสุขขัง มันก็ภาษา Thai เนาะ กายให้เป็นสุข จิตติสุขังโอ้ให้จิตเป็นสุข สุขกายสบายใจแล้ว ยะถาอรหัง ขอให้ไปตามเจริญตามผู้ประเสริฐผู้ดีอรหันต์ บางทีมันยังไม่มีสุดท้ายมาอีกพุทธเมตตังจิตตังมะมะ พุทธพุทธานุภาเวนะ พุทธะอะไรก็พุทธเจ้า มีเมตตาขอความเมตตา นุภาเวนะอานุภาพที่พระพุทธองค์ มีความเมตตาให้ อานุภาพ จิตตังมะมะ เข้ามาประสิทธิ์ประสาทอยู่ในจิตในใจของเราให้เรามีเมตตา ธรรมะมานุภาเวนะ สังฆะเมตตังจิตตังมะมะสังฆะสังฆานุภาพ อานุภาพของคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้มีเมตตา ท่านมีแล้ว ทีนี้เหลือเรา เหมือนกับ ท่านบอกเราแล้วเหลือเราทำตาม ใช่ไหม ก็เหมือนพอเราได้ทำ เราทำความสงบ เห็นไหมนะ เราทำเป็นตัวอย่างเขาก็เกรงใจ พอเราทำแบบไม่สงบ เราทำแบบวุ่นวาย เจนเทิลแมนก็ตาม lady ตามดามัน ลูกหลานมาเห็น เห็นไหมพอแม่สงบ ถึงเวลาเล่นก็เล่น ถึงเวลามาสงบก็สงบ เรามีตัวอย่าง แม้แต่การสวดมนต์ตะกี้ คือถ้าผู้นำเสียงไม่ชัดเจน ถือไมค์อยู่แต่เอาไมค์ห่าง ทีนี้ใครก็สวดได้ละอาระหังสัมมา อ่านก็อ่านออก แต่ คนนำ คือฟังกันบางทีมันไม่ทันก็เลยคนละอาระหังอาระหังมันก็เลย ไปคนละทีไม่มีกำลัง ท่านถึงบอกว่ายกพระเนี่ยหนึ่งสองสามยกปุ๊บ จะขึ้น แต่คนละหนึ่งคนละสองคนละสามยกคนละทีไม่ขึ้น สวดมนต์ก็เหมือนกัน ตอนนี้เรามีเจตนา อยากจะมีสำนัก อยากจะมี วัดอยากจะมีอะไรที่ดีๆอยู่ในเมืองของเราบ้าง แต่ไม่ใช่ทั้งหมด คนบางคนก็ไม่ได้สนใจเห็นไหมคนบางคนก็ไม่มีเวลา แต่อย่าเพิ่งห่วง ห่วงคนที่เริ่ม สำคัญหัวหน้าไหม สำคัญคนที่พูดถือไมค์แล้วก็อาระหังสมัยไหม ถ้าผู้นำมั่นคง คนตามก็อยู่เอาสวดไปถึงไหนแล้วฉันก็จะได้สวดตามด้วย นี่8 ปีมาแล้ว ที่อาตมามา ถึงไม่มาก็ส่งก็พระมาท่านพยายามมีงานเมื่อไหร่ถ้าพร้อมนิมนต์ไปก็จะจัดมา นี่ก็มาไกล แต่อยากเห็นได้ยิน คือใจอยากมีแล้ว คราวนี้ก็มารวบรวม มาถามกัน ทีนี้บอกว่าจะเอาเป็นร้อยเป็นพันคนหรือเปล่าบอกไม่ ขอ7 คน 7 คนแรกที่จะเริ่ม คือ ตั้ง คือเทียนมันยังร้อนอยู่ไปตั้งปุ๊บไม่ได้มัน ร้อนออกมา เห็นไหมถ้าพากันหลับหมด ลืมตามันเนี่ยโอ้ไฟอะไร แต่ไม่เป็นไรหรอก นั่งอยู่นี่ถ้าเกิดบอกว่าไฟไหม้แล้วโอ้โหไม่มีใครรู้เลยแสดงว่าจิตรวมมาก มีเหมือนกันนะแบบฤาษี ไปนั่ง ภาวนาจิตรวม อยู่ในฌาน คนเขาก่อไฟผิง ปรากฏว่า ไฟมันไม่ไหม้ไปไหม้กองฟางแกนั่งท่านฤาษีตนนั้นนั่งอยู่ข้างกองฟาง ไฟไหม้ก็เลยเผาไปเลย แต่เชื่อไหมถ้าอยู่ในฌานเผาไม่ได้ ร้อนแค่ไหนก็ไม่เป็นไร อันนี้ถ้ามองดีๆก็บอกถึงเราจะหลับถึงเราจะตั้งใจฟัง แต่มีเหมือนเทวดาเหมือนยักษ์คอยมอง โยมเคยเห็นยักษ์มาอยู่หน้าประตูนะเขาก็อยู่หน้าประตูนะ ไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะ ยักษ์ก็คอยปกปักรักษาอย่างตีหน้ายักษ์ในคนไหนไม่ดีเข้ามาเจอยักษ์เอาตะบองตีไปก่อน ยักษ์ ก็รักษาเทวดาก็รักษา นาคก็รักษา ครุฑก็รักษา เห็นไหมในวัดก็มีบันไดวัด มีนาคอยู่ บนหน้าบันมีเทวดารักษา นี่เราก็เหมือนกันถ้าเราเปรียบเทียบ มีนายประตูนายทวารนั่งอยู่ คอยเปรียบเทียบคอย พิจารณา ทีนี้พอเราเริ่ม อยากสร้างความดีอยากมีวัดมีวาเพราะอะไร ตรงนี้ถือว่าใช้ที่ ภูมิ ก็เหมาะ เพราะถ้าจะไปฮัมบวร์กก็ไปไกลเป็นชั่วโมงชั่วโมง จะไปดอร์ทมุนด์ก็ชั่วโมงหนึ่งจะไปแฮนโนเวอร์ก็ชั่วโมงไปไหนก็ชั่วโมง เห็นไหม ถ้าพวกเรา มีวัดที่นี่ มารู้จักสวดมนต์ไหว้พระ ก็ไม่ต้องไปไกล ส่วนที่ใครศรัทธาอยากไปไกลๆ ก็แล้วแต่ไม่ว่า แต่บางคน อาศัยรถก็ลำบาก มีที่ มีวัดอยู่ใกล้ๆมีงานบุญอะไร เราจัดนี่จากเล็กๆไปก่อน ทุกที่นั่นแหละก็เริ่มจากเล็กๆไปก่อน เห็นไหม พอเราเริ่ม ถ้าเรามีความสามัคคีอย่างสวดมนต์ พอคนพร้อมเพรียงกัน มีคนสวด มีคนนำ ทีนี้ก็จะมีคนตาม เห็นไหม บางที่ต้องรอ 7-8 ปี กว่าจะสวดกว่าจะพร้อมเพรียงกัน คราวนี้พอมีความพร้อมเพรียงกันใครมาเห็น ก็เกิดศรัทธาก็อยากสวด อย่างเมืองดอร์ทมุนด์เขาก็สวดกันได้ เมืองโดมาเกนเขาก็สวดกันได้ แต่ทางนี้นี่เพราะอะไรถึงไม่ได้ หรือได้ก็ยังไม่ดี เดือนหนึ่งค่อยมาสวด อยู่นั่นนี่ เขาไปวัดทุกวัน ไป3 คน 3 คนก็สวด3 คน ไป5 คนก็สวดกัน5 คน ไป2 คนก็สวดกัน2 คน เห็นไหม ทีนี้แต่ละคนสวด พอเป็นทุกคนเป็น จาก2จาก5จาก3มารวมกันก็เป็น10ถ้ามากกว่านั้นก็เป็น100คนทั้งหอประชุมเป็น100สวดมนต์พร้อมกัน เริ่มจากอะไร แต่ละคนต้องไปหัด ทีนี้ สำคัญคนเป็นหัวหน้าคนเป็นต้นเสียง นี่อย่างนี้ ถ้าเงียบได้ขนาดถือไมค์อยู่ เห็นไหมลูกหลานก็ยังโอ้ยไม่แล้ว ยังไม่เสร็จ เด็กมีความอดทนน้อย ทีนี้เด็กก็เรื่องของเด็กเพราะว่า7 ขวบ ถึงจะ คิดพิจารณาอะไรเป็น แต่พวกเราสิบางคน เลย7 ขวบมาหลายรอบแล้ว แต่ความอดทนน้อย เห็นไหมความตั้งใจมีน้อยเหมือนเด็ก เด็กเดี๋ยวก็ไปนั่งสักแป๊บนึงก็ไปเขามีความอดทนแค่นั้น กินนอนแล้วก็เล่น ทีนี้พวกเราเนี่ยบางที ไม่ได้เด็กแล้ว อบรมตัวเองได้เหลือใคร หรือยังไม่มีสถานที่ หรือยังไม่มีครูบาอาจารย์ที่มาอยู่ มาบอกมาสอนพวกเรา ตำรับตำราพร้อมเห็นไหมมีคนมาแจก ซีดีหรืออะไรต่างๆนี้คนจะช่วย เหลือแต่ตัวเราที่จะมาพร้อมเพรียงกันที่บอกว่าอยากได้บุญ อย่างวันนี้ สมมุติให้เป็น มันเข้าพรรษา คนก็นำเทียนมา บอกตั้ง 20-30 ปีตั้งแต่สมัยยังเป็นคอมมิวนิสต์อยู่เทียนเลย ยังไม่ได้จุด เขาแกะอย่างงาม เห็นไหม ก็เป็นนิมิตหมายเป็นฤกษ์ที่ดี มาจุดที่นี่ มันมาเอามาตั้งไว้ที่นี่เป็นว่าเข้าพรรษาละ นี่มาประชุมพร้อมกันก็เลยว่าใครจะเป็นผู้นำในการแต่ว่า ตั้งใจขอผู้นำในการที่จะเริ่ม ส่วน ผู้ตามนั้นไม่ต้องห่วงเลยถ้าผู้นำเข้มแข็งเหมือนเราสวดมนต์ตะกี้ พอจับไมค์ขึ้นเอาไมค์ใกล้เข้า คนอยู่ข้างหลังได้ยินสวดไปถึงไหนเขาจะตามได้ แต่บางที3คนนี้สวดแค่นี้3คนนู้นไม่ได้ยินเพราะเสียงไม่ถึงกัน เนี่ยเทคนิคนิดเดียวแค่นี้เองนะ ฉะนั้นการตั้งวัดตั้งวาก็เหมือนกัน ในความที่ไม่รู้มันก็เลยไปคนละเสียงสองเสียง แต่มีผู้รู้คอยดูอยู่ อย่างโยมแดงนี่ ก็ตั้งมาเป็นกรรมการมาหลาย มีประสบการณ์ นี่ไม่ต้องห่วง ชี้แนะได้แต่คราวนี้มันต้องพวกเราที่นี่ เห็นไหม วัดมันเป็นวัด Osnabruck เราก็มาช่วยได้ ก็เหมือนแต่ก่อนบอกว่าพระท่านอยู่ที่ดอร์ทมุนด์ท่านมาถึงเวลานิมนต์มา ท่านอยู่ตั้งไกล ท่านก็มาแต่ของเราไม่มี ทีนี้ท่านมาเห็นว่าท่านมาบ่อยๆก็คงเมตตาที่นี่ เพราะอยากจะมี ก็ถือว่าทดลองก่อน ก็มีโยมมีโวนุ่ง ถ้าเกิดเรามาลองอยู่ดูแล้วก็ วัดดูซิว่ามาอยู่แล้วพระจะอดข้าวหรือเปล่า อยากมีวัดเอาพระมาตั้งไว้แล้วกัน3 เดือนเดี๋ยวค่อยมาหากันอีกทีนึงพระอดตายก่อนเลย อันนี้ก็วัดออกมาแล้วพระผอม ผมภาวนากิน แต่อีกแล้วนะมาถึงแล้วก็มาเฝ้าวัดทั้งวันทั้งคืนก็ไม่ไหวอีกเหมือนกันนะใช่ไหม ก็ต้องให้ท่านฉันแล้วไปให้ท่านอยู่สงบของท่าน เราก็มีธุระการงานก็แบ่งกัน ใครจะมาวันไหน ใครจะพักวันไหนช่วยกัน เสร็จแล้วไม่นานเห็นไหม เดี๋ยวก็จะมีคนมามาช่วยเรา สำคัญเราเริ่มก่อน เหมือนสวดมนต์เราสวดไปเพราะใจจะขาดก็แล้วมีคนมาต่อให้ เสียงดังกว่าไมค์แล้วนะครับ เราอาภัพเสียงมัน ไม่ค่อยได้ยินในขนาดมีไมค์ยังสู้โยมไม่มีไมค์ไม่ได้ เนี่ย ความที่ ตอนไม่เข้าใจต้องใช้เสียงนะถ้าเข้าใจนี่มองเฉยๆก็รู้แล้วเห็นไหม ทีนี้กว่าจะเข้าใจกันเห็นไหมกว่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร อย่างฝรั่งเนี่ย เห็นเขาอย่างนั้นนะเขาพาเรามานะเขาไม่รู้อะไรนะเขานั่งฟัง ถึงเวลาให้เขาเงียบเขาก็เงียบ ถึงเวลาเธอคุยเอาฉันก็จะไปนั่งทำไมฉันก็คุยบ้าง เขารอเป็นผู้นำ ถ้าเรานำกันดีจะมีผู้ตามมีผู้สนับสนุนเยอะ แต่นี่บางทีเราเองยังไม่รู้เลยเอาเหนือเอาใต้ เราไม่รู้จะไปทางไหน เราไม่รู้ว่าเราจะสวดทางไหน คนจะสวดตามก็ลำบาก เลยไม่รู้จะเอาคนไหนเป็นหลัก เห็นไหม คราวนี้ถ้าเกิด ในบรรดาผู้เริ่ม มีความเข้าอกเข้าใจ ไม่เข้าใจและก็ถามก็ปรึกษากัน เห็นไหม พอเข้าใจกันแล้ว ที่นี่แหละอ้าวเราจะไปอย่างนี้นะเราจะจัดงานวันนี้นะคนก็จะได้มาถูกวัน แต่บางทีคนจะจัดงานเนี่ยไม่รู้เดี๋ยววันนั้นวันนี้สับไปสับมา คนจะมาเลยไม่รู้ว่า ตกลงจะไปวันไหนจะจัดงานจะมีงานวันไหน อย่างวันนี้ ถือว่าเป็นวันสมมุติว่าเข้าพรรษาจริงเข้ามาได้15 วันแล้ว แต่ พอเราว่าง คือ มีที่ประชุมกันมันว่างวันนี้ หรือพระนิมนต์พระมา ให้มา เหมือนจัดงาน ให้เราได้รักษาศีลได้สวดมนต์ ได้หัดทำความดี วันที่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พร้อมในวันนี้ คือพระพุทธองค์ตรัสรู้ ที่พุทธคยา เวลามาสอน ต้องมาอีก200 กว่ากิโล เดินทางมาถึงพาราณสี มาถึงที่สารนาถ มาเจอลูกศิษย์ ที่เคยอุปถากอยู่ มีลูกศิษย์มา5รอฟัง รอฟังธรรมอยู่ พอพระองค์ตรัสรู้แล้วพระองค์ก็เลยบอก ทีนี้พอสวดคือบอกเรื่อง ทางออกจากทุกข์ โดยเริ่มจากธรรมจักร กับปวัตตนสูตรคือสูตรแห่งการ ออกจากทุกข์คือทางที่ไปทางกามอย่าง ไปมีครอบมีครัว ไปสนุกรื่นเริง นั่นออกจากทุกข์ไม่ได้ หรือไปเป็นแบบฤาษีไปทรมานตน ก็ออกจากทุกข์ไม่ได้ วิธีถ้าออกจากทุกข์ ก็คือการเดินสายกลาง นี้พอได้ฟังธรรม ได้บรรลุ ก็ถือว่า มีครูสอน มีวิชาที่สอน และก็สุดท้าย มีลูกศิษย์ มีลูกศิษย์ผู้ตามเห็นไหม ก็ครบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เห็นไหม ทุกข์นั้นมีหลายแบบ ไอ้ทุกข์กาย หิวก็ต้องไปกิน กินแล้วก็ต้อง ทุกข์อีกก็ต้องไปห้องสุขานั่น นี่คือเรื่องของกาย แต่ใจนี้บางทีกายสบายนะ แต่ใจคิดไม่ถูก ท่านถึงบอกว่าเริ่มออกจากทุกข์ได้ต้องเห็นถูกก่อน ท่านเรียกว่าสัมมาทิฏฐิเป็นตัวเริ่ม นะ อย่างวันนี้ได้ฟังก็พอสมควร แก่เวลา ต่อไปเดี๋ยวก็ จะได้ กล่าวเวียนเทียนนะตอนนี้รับพรก่อนนะใครกรวดน้ำระลึกบุญกุศลที่เราสร้างมาวันนี้ อุทิศให้กับเทวดา เราได้ฟังธรรมพระเจ้ากรรมนายเวร ที่ทำให้เรา วุ่นวายเป็นทุกข์ ถวายไปแล้วไงเมื่อกี้กล่าวคำถวายแล้ว กล่าวแล้ว ตั้งใจรับพร